โครงการพัฒนาโรงเรียนผู้สูงวัยได้ยินคำนี้แล้วนึกถึงอะไรคะ
น่าจะหาจัดกิจกรรมให้ผู้สูงวัยทำร่วมกันครับ
นึกถึงอะไรที่เป็นจุดศูนย์รวมของผู้สูงวัย
ก็น่าจะเป็นโรงเรียนเหมือนกันกับที่เราเรียนปกติแต่แค่เป็นผู้สูงวัยเขาเข้ามาเรียน
ก็เป็นศูนย์ที่รวบรวมผู้สูงอายุอยู่นะครับแล้วก็ เพื่อให้ผู้สูงอายุเนี่ยได้ทำกิจกรรมผ่อนคลาย
การทำกิจกรรมของผู้สูงอายุก็คือแบบพวกเครื่องจักสานหรือว่าเครื่องทอผ้าครับที่ผู้สูงอายุเขาชอบทำกันนะครับ
เอาผู้สูงวัย ไปเรียนเหรอไปเรียนอยู่ร่วมกัน
โครงการการพัฒนาโรงเรียนผู้สูงวัยเพื่อส่งเสริมสมรรถนะและการสร้างอาชีพเพื่อรองรับวิถีชีวิตยุคใหม่ newnormal ของมหาวิทยาลัยขอนแก่น เป็นแพลตฟอร์มการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมให้ผู้เกษียณอายุได้สร้างอาชีพ ซึ่งจะนำมาเปลี่ยนเป็นพลังในการพัฒนาเศรษฐกิจ สังคม การศึกษา และการเพิ่มคุณค่าให้ผู้สูงอายุ โดยโครงการนี้มีแพลตฟอร์มการจัดการศึกษาตลอดชีวิตที่ได้มาตรฐานระดับสากล มีหลายหลักสูตร หลายทักษะ เหมาะแก่ผู้สูงวัย นอกจากนี้ยังสามารถสร้างแรงจูงใจในการเรียนรู้ตลอดชีวิตให้ผู้สูงวัย สามารถพึ่งพาและช่วยเหลือตนเองได้ ไม่เป็นภาระในการดูแลของครอบครัวหรือภาครัฐ มหาวิทยาลัยขอนแก่นมีความเชี่ยวชาญในการจัดการเรียนการสอนทั้งในรูปแบบออนไลน์ล้วน หรือเรียนแบบออนไลน์ผสมกิจกรรมชั้นเรียนแบบ Virtual Classroom และแบบฝึกปฏิบัติลงพื้นที่จริงที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น หรือพื้นที่อื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง จะมีหลักสูตรอะไรบ้างไปติดตามกันเลยค่ะ
ซึ่งเรามีหลักสูตรที่ได้รับ การอนุมัติให้จัดทำเนี่ยหลายหลักสูตร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเกษตรเพื่อผู้สูงวัย เรื่องการพัฒนาอาหารสุขภาพนะการจัดการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ และศิลปวัฒนธรรม หลักสูตรผู้ประกอบการดิจิทัลและตลาดออนไลน์ หลักสูตรพัฒนาแอปพลิเคชันและปัญญาประดิษฐ์สำหรับผู้สูงวัย รวมถึงหลักสูตรทักษะการเตรียมตัวดูแลสุขภาพผู้สูงวัยด้วยนะครับ
สำหรับผู้ที่สนใจสมัครเข้าเรียน มีเงื่อนไขนิดนึงนะคะ ต้องมีอายุมากกว่า 60 ปีขึ้นไป แต่อดใจรอกันนิดนึงค่ะ ตอนนี้ทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นกำลังจะเปิดรับสมัครเร็วๆนี้ล่ะค่ะ ติดตามข่าวสารดีๆ จากกองบริหารงานวิจัยได้ที่ Facebook Fanpage กองบริหารงานวิจัย มหาวิทยาลัยขอนแก่น และ YouTube Channel ช่อง radtalk ฝากกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ